ลำดับต่อไปวงดนตรีปี่พาทย์ไม้แข็งนะครับจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งวันนี้ ต้องถือว่าเป็นการมาเยือนบ้านเก่านะครับของอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่ นอกจากจะสอนที่บัณฑิตพัฒนศิลป์แล้วก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเพราะนั้นความรู้ของท่านอาจารย์ดร.อุทิศนั้นก็ไปเผยแพร่ต่อนะครับในสถาบันของ เราเรียกว่ากรมศิลปากรก็ว่าได้นะครับบทเพลงซึ่งหาฟังได้ยากอีกเพลงหนึ่งนะครับไม่ที่จริงทั้งคืนเนี่ยผมว่ามีมีเรื่องที่มหัศจรรย์ฮะในวงการการศึกษาเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนะครับการต่อยอดการสืบทอดความรู้ของท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ในเชิงปฏิบัตินั่นก็คือบทเพลงของท่านได้นำมาเรียนได้นำมาฝึกซ้อมและนำมาเสนอนะครับต่อหน้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ อีกเพลงหนึ่งซึ่งเราจะฟังกันนะครับเป็นเพลงทยอยสำเนียงจีนใช้ชื่อว่าจีนรันทดนะครับหรือที่เรียกกันคล่องปากมากกว่าก็คือบทเพลงทยอยจีนซึ่ง เป็นปรากฏการณ์ว่าบทเพลงทยอยที่ใส่เครื่องจังหวะนะครับอย่างอึกทึกคึกโครมมากที่สุดในวงการทยอยหนีไม่พ้นทยอยจีนมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งที่จะใส่อยู่ในบทเพลงชุดนี้ทั้งกลองจีนตุ้มตุ้มแช่นะครับทั้งผางทั้งตุ๊กทั้งต๊อกทั้งตุ๊ดแต๋ว ไม่มีนะไม่ไม่ไม่มีนะฮะชายล้วนนะครับ ชายได้ชายคือเหนือชายนะครับอย่าลืม ไม่มีผู้หญิงเลยเหรอวงนี้ ชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะครับวงนี้วงชายฉกรรจ์ บทเพลงไม่ธรรมดาเพราะว่าตอนที่ท่านนำบทเพลงนี้ออกรายการโทรทัศน์นะครับคนตื่นเต้นมากๆเพราะในวงปี่พาทย์นั้นมีซอด้วงอยู่ด้วยแล้วก็เป็นซอด้วงที่สีนะครับด้วยสำเนียงจีนอย่างชนิดที่ทำให้ความโดดเด่นของเพลงทยอยจีนจีนรันทดนี้ไม่แพ้กับทยอยอื่นๆเลยทีเดียว ผมได้เกริ่นว่า ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับไปเป็นอาจารย์ที่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับแล้ววันนี้ก็นำวงดนตรีมาบูชาครูนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ควบคุมวงอาจารย์สรายุทธหอมเย็นครับ วันนี้ลงมือสีซอนะครับท่านครูสีซอด้วย อ่าฮะฮะ ครูสีซอเองเลยนะครับแต่ปีก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ นะฮะคบกันได้อยู่นะฮะคนปีคนซอนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกด้านหนึ่งของ ปกติปี่พาทย์ไม้นวมเขาจะมีมีขลุ่ยเจอกับซออู้นะฮะปี่พาทย์ไม้แข็งในแนวนี้ไม่มีใครริเริ่มนอกจากท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ก็คือปีนะครับเล่นกับซอด้วงบางทีคนซอคนปี่ไม่มาคนซอด้วงสีทางปี่ซะเลยนะครับ ฟังกันนะครับขับร้องบทเพลงทยอยจีนนะครับโดยคุณ วิศรุตเกิดทรัพย์นะครับขอเชิญรับฟังครับ ไม่ได้เสียง
แสนสงสาร เตียวเซียน อ๋อใจเจียนขาด โอ้ อนาถ ต้องพลีกาย ชายสู่สม ยอมสละ เอ่ยคนรักไป ใจ ระทม โอก ตรม แสนช้ำ ระกำสวง โอ ว่า น่าเสียดาย ตัวนัก จำต้องหัก กายใจ ให้หายห่วง จะกู้ชาติ ผู้ชน อ คนทั้งปวง พลิกแผ่นดิน ให้ลุลวง ในครั้งนี้